เช้านี้ผมอยู่ตลาดบ้านคำสมิงครับตำบลเกษมอำเภอตระการพืชผลอุบลราชธานีอากาศหนาวคัก
หนาวหนาว
เป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอเกียงเคยอุบล
มาเลาะครับมาเลาะเลาะตลาดเกษมครับผม
หาเลาะตลาดตะลี่ปะเข้าไปหาเลาะ
ใกล้ปีใหม่แล้วหนาวหนาว
ชมเบิ่งทางในจังหน่อย
มาได้ครับผม
บรรยากาศยามมื้อเช้าแม่ค้ากำลังมามีแต่แม่ค้าขายอาหารบ้านๆเฮาขายทันบ่บุล่ะมื้อนี้เอ่อผักกะหล่ำมัดใหญ่ๆบักพริกคืองามแท้น้อ
งามคือเจ้าของตัว
งามคือเจ้าของบักฮวงหน่วยงามๆ
งามในฮอนแลนด์นี่
ฮอลแลนด์บ่นี่แม่
ฮอนแลนด์นี่
มันสิได้มัดจำไว้บ่
โอ้ยร้านข่อยเห็นว่า
เอาเอาไปมัดจำไว้ซะซั่นมันมันมันสิเบิดมันสิเบิดจักบาทค่าตัวเก้าบาทเราขายถูกๆ
ขายถืออยู่ได้บ่ได้ขาย
สิย่างออกมาทางนี้ล่ะรถตำดักซะเนาะมาแต่เช้าหลาย
ถ้าจะเลิกแล้วเอาถุงหน่อยปวดร้อนนะมามาอีกแล้วบักคงเอาไปนำอยู่บ่
เอาอั่น มัดมัดจำไว้ก่อนเอามาหั่นแล้วแม่มันหนัก
กินเต้าหู้บ่หอยบ่กินบ่บ่บ่มักหอย
<laughs>
หอยจีก็บ่มักมักหอยหมก
หมากหอยกับปูโอ้ยบ้านนี้กับปูคือหลายแท้เนาะ
โอ้ยบ้านเขาเจ้าบ่มีเก็บปูคือหยังโอ้ยเขาเจ้าดูคือหยังนี่บัด
หอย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 ซาวบาทบ่ข้าวต้มแล้วก็มีเบิ่งอีเมียเรากำลังปั่นพูดบักเขืออยู่
อีแม่ปันพูดบักเขือคืน
<laughs> พูดละจักบาท
พูดละสี
พูดละสิบคืนบ่
เออเอาหน่วยนั่นออกเอาหน่วยนี่เขาอยู่
ย่านมันบ่ทอกันปลาไห่ปลานาปลาหน้าพักบ้านๆครับนี่ก็สิเป็นแม่ค้าบ้านเฮานี่ล่ะขายมาโดนมานานล่ะ
กันแย่งหน้า
ผักกะแยงนาแล้วไปเหล่ามาแต่ทงนาพุ่นล่ะปิ
มาตลาดไม่ของหน้าเบิดนี่
เออติโถ
เออผมซี่กับคนละห้าบาท
ผักก็มัดใหญ่ๆ ห้าบาท
ไม่ค่ะ
ขายถูกบ้านเฮาเอามาซื้อเอาพี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยอยากมาเลาะตลาดอยากมาหาเบิ่งกับข้าว
ขายก็คือ
แนวแซ่บๆเด้อข้าวหลามก็มีติ๊บข้าวงาม
ขาวหลามสิบบาท
ทิพเขาเอาแน่จักสี
ซื้อแล้วเด้มื้อนั้น
มันซื้อแล้วมันไงบ่
ซื้อนำแม่ใหญ่ซื้อมาแล้วกำลังใส่กินอยู่ซุมื้อนี่
แม่อยู่เอา
แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่
มาแค่แล้วไปตำตุ่มตำมาแค่
ฮะ หมากแค่
ตำแซ่บแซ่บบักแค่บักแค่
โอแค่อันที่เขาเอาดอกมันไปลวกหั่นบ่
บ่แค่ขาวน่ะ แม่นี่ตำแซ่บคือบักทั่วน่ะแซ่บบักขามเด้อ
เอาละเด้อบาด
แซ่บ
แนวกินแปลกเด้อนี่บ่เคยกิน
แปลกคือหยังนี่แซ่บเสียเด้นี่
บ่หมากแค่ก็ตำได้
ตำแค่เนาะ แม่นแซ่บ
มัน ขมอยู่บ่
ฮะบ่บ่มีขม
บ่ขม
แซ่บก็บักทั่วมันหอม
ปาดแซ่บกว่าบักถั่วแล้วว่ะบักถั่วบ่ได้ขายแล้วเด้อบาด
จ้าขาวหลามสิบบาท
ถั่วบ่ได้ขายแล้วเด้อบัดนี้สิซื้อดอกแค่ผักเสี้ยนกองใหญ่ๆซื้อไปคั่นส้มกองเท่าไหร่
เอาหงไปออมไป
ผักหอมบ่นี่ตาลูกแนวเบิ่งผักเสี้ยนว่ะ ไข่มดแดงหมากสังหมกอีหยังบุหัน
ไข่มดแดงคือเก่า
หมกไข่มดแดงโอ้ยมันยังไข่น้อยอยู่เลยครับบ่ได้ถือกฝนอยู่น้อยอยู่ก็แซ่บแม่ค้าแล้ววะจังหน่อยเขาเจ้าก็มาซื้อกำลังนั่งหนาวอยู่แม่ค้ามาแต่เช้า <laughs> หมกเท่าใดก็แม่สามบาทบ่นี่โอ้ยปฏิโทอ่อนซ่อนไข่มดแดงเราเราเบิ่งซะก่อนครับก็ยังเช้าๆอยู่พ่อค้าแม่ค้าก็เฮาก็มาเพิ่งมาก็มีปลาหน้าปลาดุกใหญ่ปลาคอใหญ่ครับโลเท่าใดมื้อนี้แม่ค้าปลาคอบ่
หกสิบกับร้อยสามสิบ
ร้อยหกสิบร้อยสามสิบอยากได้ปลากินปีใหม่มาซื้อเอา
ร้อยเศร้า
ครับพอดีแปะสะคักแน่ครับมาเลาะเบิ่งวิถีแม่ค้าขายกับข้าวขายแนวกินโอ้ยปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วนี่คือหลายแท้น้อปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วมาเอาไปกิน
หลายอยู่
ปลาหน้าเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาหน้าปลาหน้าผักบุ้งงามๆผักซีงามๆบักแตงอีหยังแนวจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
แตงจริง
เอาแม่แม่เอาเงินน้ำเงินน่ะ
ฮะ
บักแตงกิ่งจ้า
แตงจริง
แตงอีหลี
แตงจริงชื่อมันน่ะมาแตงจริง
บ่
มันแตงสั่งบ่
เท่าไหร่นี่
บ่บอกแตงจริง
บักแตง
บักแตงอีหลีนี่ขายจักบาท
ถุงละจักบาท
สิบ
สิบ
สิบบาท
สิบบาทจ้า
ขายถูกพะโล
เห็ดร่วมก็มีนะจ้าต้มแล้วพร้อมแกงพร้อมให้เพิ่น
ฝากไว้หันเนี่ยจักหน่อย
ฝากไว้ใหญ่ขึ้นกลายเป็นแตงไทยค่ะมันสุก
คันลบมาก็เป็นแตงอีหลีคือเก่า
แตงจริงแตงจริง
แตงกิ่งแล้วว่ะสิบบาทซื้อไว้ย่านมันเบิด
เออมันสิเบิดแล้วมันบ่หลายหุ่น
ผู้เฒ่าบ้านเฮาหามาขายโอ้ผักหยังในบุญลำเล่านะ
ผักหอมจ้ะ
ผักหอมบ่หั่น
ผักหมผักกาด
มีเบิดสู่ผักบักทั่วปีทั่วเดือนตำแซ่บๆผู้เฒ่าบ้านเฮาได้หยังมาขาย
โอ้ยได้นี่ละ
ได้เบี้ยครับ
เบี้ยผักแหน่ผักอิหยังแหน่บุนี่หลายแนว
พักกันหน้า
แนวดูๆเราหั่นล่ะอยู่ซื่อบ่เป็นดอกผู้เฒ่า
คือเป็นได้แต่บ่หอยก็ยังเป็น
ความอยากได้
บักหอยก็ยังไปงมหนาวๆนี่งมบักหอย
บ่แล้วฮอดบ่คู่
ไสล่ะ
บ่ล่ะ
เบิดแล้วอ๊าดเลยบ่ได้นำเหล้า
บ่ได้แล้วมันเบิด
ลูกมาแต่เช้ายังบ่ทันบักหอยเพิ่นอยู่
บ่
เทศกาลปีใหม่ครับแนวขายดีก็สิเป็นของบ้านๆเฮาล่ะแนวเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้กินน้อยอีพ่อ
เจ้าซื้อได้แนวกินดอก
เอฟ ซี แล้วว่ะหนาวๆมื้อนี้ครับคำสมิงครับผมคักแน่นะเลาะชมเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยขอบคุณครับ
ง่ายเนาะเพราะว่าเขาเขาบ่มักกินเนี่ย
โอ้เบิ่งโยมส้มโยมหวานเนาะนี่เนาะส้มน้อยหนึงส้มบ่แห้ส้มกระเทินนี่แม่วะ เมาเบิดละผักอีตู่
เออ เมาเบิดมันบ่
เมาวันแล้ว
เออ
อ๋อลาบสาบอยู่แม่ค้าทางพี่ นี่แต่แม่ค้า
ค่ะมาเร็วๆเด้อ
หอมหอมหอมแม่ค้าขายหอม
อ๋อข้าวหอมแน่ป่ะ
รับสมัครคนซื้อเป็นจำนวนหลาย นี่ฝ่ายสนับสนุน
สิบบาทจ้า
โอ้หลายคักเด้อครับแนวขายมื้อนี้ มะเขือแนวกินกับลาบพุ่นน่ะโอ้เป็นแต่แซ่บแท้ เขือม่วงเขือเขียว เขือเปราะเนี่ยเนาะ
กระป๋อง
อืม สลัดเราก็งามๆเลย หอยแครงปลาเผาเนี่ยเนาะ
ขายอยู่เด้อจ้า
ขายอยู่จ้าขายอยู่จ้าเขาเจ้าบ่ทันตื่นแล้วมันหนาวเนาะ
ตื่นสวยเนาะ
มีแต่ผมที่พี่บ้ามาหลอกก่อนหมู่ ผักกระเดางามๆ
กระเดากระแบบแซ่บ
คือบ่ทันเห็นกุ้งอยู่เนาะเลาะมานี่เพิ่นบ่ทัน
มันมีได้กุ้ง
เพิ่นบ่ทันมาบ่เนาะ
แม่น
คืออยากกินนั่นตำกุ้งกับลวกผักกระเดาจักหน่อย
กุ้งมันหนาวได้กุ้งหนาวกุ้งหนาวมาบ่ได้ง่าย
แม่ค้าย่างขนมหูช้างกำลังมา แล้วก็มาฮอด
เอาเจ้าเดียวเด้
เจ้าของสวนเจ้าของสวน
เอา กูละร้อยเจ้าบ่นี่
โอ้เจ้าของสวนอย่างดีแล้วได้มาบักหลายหนึ่ง
เออบ่ได้ว่าเลย
หักมาเป็นงา
ร้อยเศร้าอยากเอ้ยร้อยร้อยเศร้าอยากได้หลายแต่ได้ได้เก็บเก็บ สวนสามร้อยได้นี่มันก็จับได้นี่
โอ้ หักเนี่ย
โอ้ยจะเห็น
มีแต่ผักมีแต่หญ้ามีแต่อิหยังนี่ล่ะบ้านเฮา ของบ้านๆมีแต่ผัก ทีมงานมักเลาะ เลาะไปเรื่อยๆลงๆเรื่อยๆ
มาพอกันโดยบังเอิญที่เก่า ผู้นั้นเตรียมกล่องพอดี
บ่เรามาแต่เกาหลีบ่เนี่ย
ถ้ามาจากเกาหลี
บ่มาแต่ไสก่อนเกาหลี
มาไปขายแรงงานที่เกาหลี ผมก็มาปีใหม่นี่ล่ะว่า
คักเนี่ย
ตลาดนัดบ้านเฮาครับผม
เบิ่งเบิ่งอัน อีแม่เราขาย แผ่นละสามบาทแต่ว่าแผ่นสุกกันเราขายห้าบาท นั่นนะครับเปียกแบบเปียกแบบนี้จังหน่อย สุดยอดบรรยากาศบ้านเฮาแนวกินแนวขายครับอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล ไปหางุ่มบักหอยมาขาย
ซื้อน้ำแม่กล้วยสุกน่ะ
ใช้ละกล้วย
นี่เด้
อยากแล้วยางเขามาก็เห็นก่อนโหลด
ดิบไป
ดิบไว้แล้ว
ได้ได้น่ะ นี่ได้กินโลดได้นี่
นี่เด้ อันนี้ได้กินโหลดแล้ววะซื้อได้กล้วยนี่ว่าวิเท่าไหร่ล่ะนี่
สามสิบ
สามสิบ หิวมาแล้ว <laughs> เอาบักหอย ขันอยากให้ซื้อซอย
สิบบาท
จักบาท
เก้าบาท
เก้าบาทให้ค่าหนาวเราก่อน
อุ้ยหนาวอีกแล้ว
ให้ค่าหนาวเราเราไปงุ่มบักหอยมาขาย หนาววันใดก็ลงไปงุ่ม
นี่นี่เจ้าบ้านนี่
พักคืนห่างพักคืนห่าง หัวละสิบบาทก็มี
เจ้า
ห้าบาทสิบบาทโอ้เป็นแต่อ่อนสอนของเพิ่นอยู่ ลาบเท่าก็มีคือเก่าเศร้าบาท ลาบเท่าอีเมียแล้ว
หมกไข่ปลาสิบบาทนะจ้า
หมกไข่ปลาก็มีบาทนี่ หมกไข่ปลาลาบเท่าเศร้าบาท
ปลาลาบเท่า
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบเท่า
ของโบราณก็อยู่นี่แหละว่าซั่น
อยากได้โชคได้ลาบมาเอาอยู่นี่
ใกล้ๆกันก็มีน่ะโชคลาภ
ศูนย์ศูนย์รวมของโบราณก็อยู่นี่แหละว่าซั่น
โชคลาภ ว่าอยากได้โชคซื้ออยู่หันแล้วมาเอาลาบอยู่นี่ คักแน่
ศูนย์อ่าศูนย์รวมของโบราณ
อยู่ใกล้ๆกันละโชคกันลาบ
โชคกับลาบ
น้ำตาลอ้อยก็อยู่นี่แหละว่าซั่น
ของโบราณเพื่อได้ละของโบราณ
ลาบอยู่พุ่นพุ่นลาบอยู่พุ่น
นี่แหละค่ะของโบราณ
ลาบอยู่น้ำ
บ่
แต่แต่คนบ่โบราณนะคนบ่โบราณ
เนื้อพุ่น
ว่าแม่นโบราณแม่ค่ะ
แม่ค่ะบ่โบราณแต่ว่าของขายน่ะโบราณ
อืมน้ำอ้อยน้ำอ้อย
น้ำอ้อยนะคะเด้อ
โชคนะพี่น้องโชคจ้า
น้ำอ้อยน้ำอ้อยก้อน
ถุงละเศร้าค่ะสามถุงห้าสิบค่ะ
เศร้าบาทเพิ่นว่านี่เราซื้อละ
ค่ะหวานทุกก้อนค่ะหวานทุกก้อนรับประกันเลยค่ะหวานทุกก้อน
เราว่าน้ำอ้อยโบราณเราว่าคนบ่โบราณ
ค่ะรับประกันหวานทุกก้อนค่ะ
รับประกันหวาน
อันนี้สมัยใหม่อยู่ค่ะ
สมัยใหม่โศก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 มันมันปีใหม่สิเบิดแล้วล่ะ
หกตัวร้อยค่ะ
กระตางามโอ้มื้อนี้บางตาเติบเว้ยแสดงว่าเราขายดีเด้อนี่ บ่คือบ่เอามาบ่เบิด
บ่ได้
บ่ได้สารโอ้ยบัดสิว่า แม่ข่อย เขาเจ้าว่าส่งอยู่บ่
ส่งอยู่
ส่งอยู่หาเนี่ยติดต่อให้แน่
จ้า
เบอร์ก็ได้
อ่าศูนย์แปดแปด
ครับ
หนึ่งสองสี่
ครับ
สี่ห้าสองเก้า
แม่หยัง
แม่หน่อยจ้า
แม่หน่อยแม่หน่อยกระเป๋างาม
จ้า
ถามให้ละเด้อผู้ใดอยากสั่งกระเป๋าเรา อยากเอาไปห้อยไปหิ้วใส่แขนงามๆเลาะตลาดตะลี่คือว่าเอาไปใส่กระไดงามอย่างนี้อยู่ ใบเท่าใดบุนี่
ใบละแปดสิบบาท
โอ้บ่พอร้อยแปดสิบบาทงามๆเลยบ่ขัวบ่เจ้า เอาอยู่บ่
อิหยังหั้น
อีหยังหนูคือกระเตีย
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดแล้ววะ
เมือก็ยากเดะครับพี่น้อง
แต่ว่าสิให้ครัวสู้กิน
ยังยากนำอันนั้นล่ะ ยากนำแม่เฒ่าอยู่ครับ บ่ค่อยได้อยู่บ้าน หนูกับกระแต
ไปใส่ละผู้อายๆน่ะไปใส่บ่มาบ่ บ่มา เรานอนบ่ทันตื่นคักกันเด้อบัดนี้ถามหาผู้สาวอายๆนำเราเรานอนบ่ตื่นแล้วว่ะแม่จะว่าจะนอนบ่ตื่น <laughs> มาขายบักหอย มันบ้านของแท้เลยโหดผักมัดใหญ่ๆมาเท่าใดบุญใหญ่ๆนำเรา อย่าว่าสิบบาทสิบบาท บ่ปลูกอย่างน้อยแม่เนาะ มาซื้อเอานี่แหละ ขายถือกพะโล กล้วยเท่าใดบ่กล้วยนี่ หอมนี่บ่ หอม อ๋อ
เดี๋ยวต้องมาถามนี่กินเลย ตุ่มตวงใส่ตำบักคุงเนี่ยว่ะ
ไอ้เก่งเราสายต่ำเรามักตำบักหุ่ง
เฮ็ดละคร เอาไปซุป
ใส่ละเฮ็ดละครใส่ละเฮ็ดละคร
เนี่ยเฮ็ดละครสามถาด
ใส่อีนี่ เว้าไปไป
<laughs> เอามันคือเด้อนะยายเนาะ
ไปหา ตัวใหญ่
โอ้ได้กินเป็นไงโทรศัพท์มีกินอยู่บ่หอมบ่
หอมหอม หอมทะลุจอเลยปลาแดกเรา
เออพี่ดอก มาแต่กรุงถอกกรุงเทพก็มาซื้อปลาแดกเราไปใส่ตำบักหุ่งซุ่มกันแก้หนาวบัดนี้
ขาย สังสังเกตเบิ่งเราขายเหิงบ่เหิงเจ้าเบิ่งสิ่งเราโลด
<laughs> ของแท้อีหลีเด้อ
แท้ได้ดิ
ป๊าดปานนี้ยัง
ถอยรถเหยียบ
จักปี
หลายกว่าอายุคนแล้วว่ะ
หลายปีแล้ว อีแม่จักปีแม่
<laughs>
เจ็ดสิบ
ละอันนั้นหลายกอบ่ครับหลายกออายุ <laughs>
สั่งว่า
ก็กระดาษ
คักเนี่ย ปลาแดกขี่กระบองเป็นลืมเป็นลืมครับสิบมัดนี่คือลืมหนึ่งนะแม่เนาะ อืม หนึ่งลืมหนึ่งลืม
คนเริ่มมาแล้วมันหนาว
เบิ่งผักเบิ่งหญ้าเบิ่งอู้ไข่มดแดงแม่สวดโจโกอยู่แม่เท่าใดบุนี่
มาแล้ว
อย่าว่าเศร้าบาทเด้อ ห้าสิบบาทบ่ คันเศร้าบาทสิหอบเอาโลดอุ้ยตัวนี้มีไข่ตึงไข่ อิหยังเขาเจ้าไข่ตรงนี่เนาะแม่เนาะไข่ตรงไข่ฝากเริ่มมีแล้วเด้อครับ จังหน่อยฝนหย่อยลงมาใส่จังหน่อยก็สิตรงสิตึงกว่าเก่า มาขายหยังบ่ถือถึงทางหลังอ่ะ ถ้าใส่เราเตรียมเหรอ
เนี่ยไข่มดแดงเล่านี่แหละ
ไข่มดแดงบ่
โอ้มันเริ่มมีไข่ตรงแล้วเนาะ
ผักสลัดเราสลัดปลูกเอง
ไก่แล้วเนาะครับไก่ย่ามเพิ่นแล้ว
เธอซื้อโจกแล้วบ่ซื้อแล้ว
ต้นกล้ามาโปรโมทอาหารให้แม่หน่อย
คือสีอิ่มมาถุงเดียวมาเอาอีกถุงหนึ่ง
ซุปน้ำไม่ส้มแซ่บแซ่บด้วยค่ะ
โอ้ยอยากกินอยากกินนี่แม่กินบ่ทันได้อยู่
ทำไมมันเป็นอะไรทำไม
กำลังคลั่มอยู่
โอ้คารำคารำ
คลั่มคลั่มอยู่อดเอานี่ละแนวมักกว่าหมู่ละนี่
แม่นเหรอค่ะอาหารบ้านๆมาเด้อค่ะถุงละสิบบาทขายถูกๆค่ะ
อ้วนนะ อาหารบ้านๆขายสิบบาทได้ครับอีแม่เราเฮ็ดอยู่นี่ล่ะกระหม่องกระบอน
อยู่นี่หลายปีแล้วค่ะ
ลูกกินโจกดอกมื้อนี้กินแนวอ่อนๆ
โอ้จ้าจ้าตามสบายเลยค่ะ กินให้มีความสุขนะคะ
ครับผมมีสุแนวได้ครับแม่เราเฮ็ดสมผักก็มี
ยังบ่ทันได้ตักอีกหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ
ยังมีหลายแนวอาหารอีสานบ้านเฮา
ซุปหน่อไม้ค่ะซุปหน่อไม้
ตลาดเช้าบ้านคำสมิง เอาบ่มีแนวอยากบ่ อันนี้ก็เป็นตาแซ่บซุปหน่อไม้ เออซุปหน่อไม้ส้ม อาหารแซ่บแม่เรา
ซุปหน่อไม้มาแล้วซุปหน่อไม้เนี่ยอ่ะ
ซุปหน่อไม้ก็มีโอ้ยมีแต่แนวอยากเนาะบัดนี้มีแต่แนวถือคลั่มเจ้าของบัดนี้
โปรโมทให้แม่แน่ นี่ได้ของแสลงบ่จ้าหรือจังได
อยากอยู่มันอันนี้ กระเพาะอันนั้นแม่ อยากกินแห้งบ้านๆเฮาของแท้หมากหวาย
แห่เป็นแห่บักไว้ไปตำเลยเว้ยแซ่บเด้
หมากหวายแท้ๆตำไม่โอ้ยแล้ววะ โอ้คืองามแท้เนาะหมากหวายเรา
มันหน่วยแน่นนี้ได้อึดได้มันเป็นหนามได้ลูก
บ่อันนี้ปลูกคือป่า
มันมันเกิดเองแต่ว่าล้อมไว้
บ่จักบาทละนี่
ให้มันแผ่เศร้าบาท
เก้าบาทเท่านั้น
เออเท่านั้นเอาละแม่
เท่านั้นเนาะวะ
ตำใส่บักเขือเคือนบักนาวจักหน่อย
เอาถือ
สุดยอดผู้หนึงเอาไปหาถุงเขาไปตำขายโคกหาสิบ
โคกห้าสิบบาท
หาสิบแล้วเขาเขาเขาสำเร็จให้ละเด้
ยังสันแม่นั่น หัดเอาเจาะอยู่
โอ้ผักกระเดาอีพอเรา
อ่าผักกระเดา
ผักกระเดา
ขมมีขมมีขมบ่ขมมีนะ
มีฮอดขมบ่ขมบ่อยู่นี่
เออมีหอดขมบ่ขม
เลือกได้
กระเดามันก็มีได้ลาบาทนี่
เลือกได้ เออมักแตงไทยก็มี เขาเอิ้น
แมน
ขายบ่แล้วบ่เลยนะ
มื้ออื่นบ่ได้มา
มื้ออื่นบ่ได้มาสุดยอดเลยนี่บ่กล้วยมีแต่กล้วยสดๆเลยนะ
สายาเรามื้ออื่นบ่มา
เออของเจ้าของขายเองปลูกเอง
จักบาทละกล้วย
มันเก้าบาทถือโกโมที่สุดอยู่นี่
โอ้ย
<laughs>
ของธรรมศาสตร์
ของธรรมชาติ
ของหัวของสวน
ของอยู่ในสวนเลยนะ
นี่บักเขือเรา
อ่าบักเขียก็มี
สิบบาทเศร้าบาท
เออพริกเศร้าเขียสิบ
ปลูกเองขายเองคือกัน
ซื้อเองขายเอง
โอ้คักเนี่ย
กล้วยเก้าบาทลูกเรียกเอาบักหลายโหลดบักใหญ่พร้อมอยู่นักไปเลย
มาเสาร์ก่อนถามเราว่าเราเบิดมาเสาร์นี้บ่ซื้อซอยเราสิหายก็ได้
ช่วยนี่ตี
ตักให้หลายเนี่ยตักให้อ้ายอ้ายสิเอาถุงนี่ล่ะ
นั่น
มื้อนี้คือได้มา
มาเสาร์อาทิตย์
โอ้โอ้วันเสาร์ลืมแต่มื้อเลยนี่ ว่าแม่นเราไปเรียนเราคือได้มาซะดอก
เรียนแต่วันอังคารนั่นดิ
อืม
ยำหูหมูบ่จ้า
จ้า
แซ่บแซ่บเด้อแม่
จ้า
สามสิบค่ะ
แซ่บบ่เลียเหรอ
แม่ปะเรียนเหรอ
หาเงินก่อน บอกเราเถียงเราเถียงอีหลีเด้อหั่น
สมมาแถมหลายแต่ละบัดนี้
เว้าหยอกเราเราเถียงอีหลี
<laughs> แต่ปฏิใจขอบคุณค่ะแม่จ๋า
เอา
ของผู้สาวกะอุดหนุนต่อค่ะ
ไปไสบ่ได้ละเด้อบัดนี้
บักนาวก็มีบักนาว
จานใดแซ่บกว่าหมู่บักพริกเจ้า
จานจานเดี๋ยวสุจานดูบ่ได้เอาสุ
เอามาเอามาจานเท่าใด
จานละห้าบาท
จานละยี่สิบบาทเอาจานหนึ่งจ้ะ ซิมได้ได้บักพริกเรา
ชิมได้กัดลองกัดเบิ่งบ่
รับประกัน มันสิแข็ง
หมูพริกแดงสิบบาทสนใจบ่
เอาอันเดียวก็พอ สิไปหาสมผักมากัดใส่นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
คือบ่เห็นจักเทื่อ
คะถึงมาขาย
เพิ่งมาขายแม่ค้าใหม่
แมงค่ะ
อืมว่าแม่นเพิ่นมาจากกรุงเทพมาหาเงินเมื่อค่ารถ <laughs> หยอกหยอกหยอก บ่เอ้ย มาเลาะอยู่นี่หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าบ่เห็นนั่นแม่ค้าผู้สาวจักเทื่อ เห็นแต่ผู้สาวเก่าจังซี่นี่ผู้สาวเก่านี่
สร้างเป็นแต่ห้อง
กระปงกระปู กระปูคือตัวน้อยแต่ทางนี้พอดีดองเนาะ อืม ทางนี้ให้แม่นผู้สาวเก่าทางนั้นผู้สาวใหม่ สาวขึ้นใหม่ ผู้สาวเก่าตัวเคยสาวมาก่อน คักเนี่ย
เฮ็ดจะน้ำมันกังแล้วหลายอยู่ดิ
ปาดเพิ่นมาหาเลาะซื้อกับข้าวมาหาเลาะซื้อแนวกิน
นี่แหละค้าน้ำกันตะกี้อะไร ค้าเดินน้ำกันเลย
ขายท่านบ่น้อแม่ค้า
จึงว่านี่เราตัวใหญ่
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วเฮ้อที่โทใหญ่อีหลีอีหลอ
เดี๋ยว
โลเท่าใดก็หือ
ร้อยหกกับร้อย
ร้อยหกสิบ ห่านแม่ค้า
โอ้ยอย่าฝ่าเดี๋ยวข่อยสวนคุณก่อน
อยากได้ปลากินปีใหม่ครับฟ้าวมาเอาเด้อนี่ตัวใหญ่ๆนี่
แม่นเผา
สามร้อย
โอ้ยแปะสะเผาได้เบิดซุแนว
สองตัวนี่พอดีค่ะข้อยกินม่วนปาน
หน่อยน่าจะ
โลร้อยหกสิบ
หยัง
บ่แม่นตัวละโลปลายพุ่นบ่อีแม่
กาย
กายบ่ อืมจิโท
พวกเขาว่าหาเอาตัวหน่อยแล้วเขาเอามาตัวใหญ่
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว คักเนี่ย มีหยังก็ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
หลงอยู่หลงหลงคนหลายแห้งหลงทางแล้วล่ะ
นับหาหยังก็อยู่นี่ นี่นี่นี่อีพ่อเราเอาเหินมานี่
ฮะ
พ่อพ่อพ่อ
เอาอย่าง
อีพ่อได้มาอยู่บ่เหินเฮ็ดมาขายอยู่บ่
ได้อีหยังก่อน
เฮ็ดมาขายบ่
คืออีหยังน่ะ
บังเหิน
จักบาทจักบาท
บังเหินบังเหิน
เหินคืออีหยังล่ะบัดนี้
โอ้เหินแนวต่อยตุ้มตั้น
อันละจักบาท
ยี่สิบ
อันละสี่สิบโอ้เศร้าบาท
เอาไปเฮ็ดอีหยังก่อนครับ
เอาอันหนึ่ง
เอาไป
มาสร้างว่าแต่มันคืออีหยังบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเถอะเบิ้ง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 
เป่าให้เพิ่นฟังนึกติล่ะ
อีหยังล่ะบัดนี้โอ้ถึงมีเสียง
แนวแนวเป่าจีบผู้สาวเล่าแต่กี้
เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนครับชื่อเพิ่น
อันใดมันดังดี
เหินเหินฟ้า
ซื้อให้กำลังใจพ่อเราก็น่าจักอัน
โอ้อันละเศร้าบาท
บอกเราเฮ็ดมาขาย
เอาไปเป่าดิ
เอาไปเป่ามึงเนี่ยเจ้า
ซื้อไปฝากไอ้ไอ้เล็กไอ้เล็กเล็กเซียวหง
อย่าเรียกเจ้าของก่อนแล้วอยากได้บ่
เออเราเราอยากได้เราอยากได้
เออบ่เคยเห็นนะข่อยบ่เคยได้ยินชื่อเลยนี่
เศร้าบาท เอาแนวเป่าจีบสาวแหม
บ่เคยได้ยินเลย
ตะกี้กระเป๋าโว้โว้ไปแล้วไปหาผู้สาวพ่อละว่าว่าผมก็บ่เคยดอก
โอ้จักแล้วบ่เคย เกิดบ่ทันดอกเออฟังเสียงเด้อพี่น้องคล้ายๆเสียงธนูวาวนอก
คักแน่
ดื้อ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 อะไรนะ
อยู่กับปาก
เอาอันนึง
โอ้
นั่นเอาเป่าเบิ่งก่อนนี่
เอาไปจะได้เป่าด้วยกันว่าเป็นเอาไปเป่าแล้วมันจะบ่หนีปากวะ
บ่เฮ็ดคือพ่อเราเฮ็ดนั่นล่ะ
ไปอย่าดื้อดื้อดื้อไปมันสิหนีปากอย่าขวาง
ไม่อันเดียวกันคือคนละอันนี่พ่อ
อันเดียวกันเบิดแล้ว
อันเดียวกันหมดนี่โอ้เราเห็นไม่เดียวกันเลย
พี่เดี๋ยวนึกว่าเป็นเอามาต่อเนาะ
เหินเนี่ยบ่แม่นดอกพริกเด้เหินนี่เหินไม่นี่
ว่าอันจังไม่เอาใส่ไหม
เหินฝ่าโอ้ย
อย่าไปสัวเขาเด้อ
ซั่วเขาก็ได้มันได้ประโยชน์หลายแนว
โอ้ เนี่ยอันนี้มันอีหยังมันกองทิพเขา
เอาไปเก็บไว้พอเราเฮ็ด
กองอีหยังนี่ครับ
จิบเขาหน่อยสิบบาท
ทิพเขาน้อย
ใส่เงินก็ได้เขาเจ้าอยากใส่เงิน
เออคือเรื่องนี่แม่
เนี่ยตลาดเขาเนี่ยเขาไปว่างขาย
โอ้
สิบบาทขั้นออกไปจากเรานี่ก็บ่ได้ได้นี่
นี่เปิดให้ผมเบิ่งนะ
อันนี้ซื้อไปใส่เงินมัน
เพิ่นใส่ใบอีหยังใบล้านใบหยังนี่
พอดีเจ้าอิ่ม
ใบตาล
พอดีเจ้าอิ่ม
ทิพเขานะ
บ่แล้วเบิดนี่นี่
เออแม่นอยู่อันเดียวบ่คือหรอกอันเดียวบ่อิ่มหรอก
ซื้อทิปเดียวบ่ได้เราต้องซื้อเบิดพ่วงน่ะได้เก่ง
เออตาหักเลยอันเดียวบ่อิ่มหรอกคือโอ้อันใหญ่สามสิบ
เบาๆหน่อยมาได้ใส่นอนี่
น้อยสิบบาท
เจ้าของตลาดมาได้ใส่นี่
เป็นตาหักดีเอาให้ผมเนี่ยครับอันหนึ่งคือเป็นตาหักอะไรตั้งบาทเต้าสิบบาทตั้งบาทครับเอาให้ผมเนี่ยอันหนึ่งคือเป็นตาหักดีสุด
ลูกผู้ใดนี่ลูกแม่ค้า